สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีมีนอันเนื่องมาจากดาวพระพุธดวงนี้นะคะมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีมาได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆแต่อยู่ในเรือนอริของท่านจะส่งผลอย่างไรนั้นแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะเมื่อดวงดาวต่างๆนะคะมีเกณฑ์โยกย้ายราศีนะคะย่อมส่งผลต่อทุกๆลัคนาราศีเลยนะคะในคลิปนี้ชาวลัคนาราศีมีนค่ะจะได้รับอิทธิพลจากการโคจรย้ายราศีของดาวพระพุธซึ่งดาวดวงนี้นะคะเมื่อย้ายมาอยู่ในภพอริของท่านได้ถึงสามตำแหน่งเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นมหาจักรอุจจาวิลาศและราชาโชคค่ะแต่ดาวดวงนี้นะคะอยู่ในเรือนอริของท่านจะเป็นเช่นไรนั้นชาวลัคนาราศีมีนก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะคำพยากรณ์ก็จะได้มีความใกล้เคียงกับชีวิตของท่านมากที่สุดค่ะส่วนถ้าท่านใดนะคะไม่ทราบว่าท่านอยู่ที่ลัคนาราศีอะไรก็อย่าลืมค่ะส่งวันเดือนปีเกิดที่สำคัญมากๆนะคะเวลาเกิดที่แน่นอนมาด้วยนะคะจะผูกดวงวางลัคนาให้ท่านท่านก็เอาลัคนาที่ผูกได้นะคะไปฟังคลิปที่ตรงกับลัคนานี้ก็จะเกิดความใกล้เคียงกับชีวิตของท่านนะคะ และดาวพระพุธดวงนี้นะคะเขาจะย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนอริของท่านก็ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมไปจนถึงวันที่ยี่สิบสิงหาคมปีหกห้านี้นะคะและเขาก็จะอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีค่ะดาวคู่นี้นะคะได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆเพียงแต่เขาอยู่ในเรือนอริของท่านก็อาจจะให้คุณน้อยลงไปหรือในตรงจุดนี้นะคะก็หมายความว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวลัคนาราศีมีนอาจจะมีอุปสรรคปัญหาต่างๆมากมายเลยนะคะในชีวิตของท่านอันดับแรกเลยนะคะก็เกี่ยวกับเรื่องความรักความผูกพันนั่นเองค่ะ ในตรงจุดนี้นะคะในเมื่อ ดาวเกี่ยวกับคู่ครองคนรักของท่านก็คือดาวพระพุธดวงนี้นะคะโคจรไปอยู่ในเรือนอริช่วงระยะเวลานี้ท่านผู้ชมก็จะต้องใจเย็นๆนะคะจะพูดจะคุยอะไรกับคนรักของท่านก็ขอให้ มีสติจะพูดอะไรให้คิดดีๆก่อนจะพูดค่ะถ้าจะเป็นการดีที่สุดนะคะถ้าไม่จำเป็นจะพูดเราก็ไม่พูดนะคะพูดไปก็ทะเลาะกันเพราะว่าความนึกคิดต่างๆหรือคำพูดของเรานะคะอาจจะนำมาซึ่งการทะเลาะเบาะแว้งก็เป็นไปได้นะคะ หรือในตรงจุดนี้นะคะอาจจะหมายถึงนะคะญาติผู้ใหญ่ของท่านด้วยก็เป็นไปได้ค่ะอาจจะมีเกณฑ์นะคะผิดใจกันทะเลาะกันมีความคิดไม่ลงรอยกันหรืออาจจะเป็นศัตรูกันในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะจิราจะพยายามนะคะพยากรณ์ให้ท่านผู้ชมหลายๆแง่มุมที่จิรามองเห็นนะคะเพื่อเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมที่จะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ไปปรับกับชีวิตของท่านค่ะหรือในตรงจุดนี้นะคะอาจจะหมายถึงหุ้นส่วนในการทำงานก็เป็นไปได้นะคะเพราะปัตตนินี้นะคะมีความหมายมากมายเลยเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ท่านผู้ชมถ้ามี connection อะไรกับใครนะคะ หุ้นส่วนนั่นแหละค่ะจะมีความสำคัญมากๆในช่วงระยะเวลานี้ บางท่านนะคะอาจจะพูดอะไรออกไปนะคะ หรืออาจจะเสนอความคิดอะไรออกไป อาจจะเกิดความขัดแย้งขึ้นกับหุ้นส่วนของท่านก็เป็นไปได้วิธีแก้ไม่ยากนะคะ ขอให้มีสติและก็ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆพูดนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ก็จะส่งผลดีให้กับท่านเป็นอย่างมาก ในเรื่องของหุ้นส่วนนี้นะคะ ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการเซ็นเอกสารสัญญาด้วยนะคะ ก็จะเป็นการดีสำหรับท่านนะคะ นอกจากความหมายต่างๆเหล่านี้แล้วนะคะ ตรงจุดนี้นะคะยังมีความหมายในลักษณะที่ว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ถ้าท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถนะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์การเจรจานะคะ กับกลุ่มธนาคารกับกลุ่มไฟแนนซ์ต่างๆ และในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะมีอุปสรรคปัญหาในเรื่องของการพูดคุย การเจรจาการเซ็นสัญญาด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะคำพยากรณ์ของจิราที่พยากรณ์ไปแล้วนั้นนะคะ จิราพยากรณ์ไปในลักษณะแบบกว้างๆนะคะ จิราไม่ได้ทราบดวงชะตาของท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ ดังนั้นค่ะ ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับดวงของท่านไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ